สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พาคุณป้าส้มโอนะครับมาหาหลานนะครับมาหาเด็กอ้วนนะครับมาหาตัวตึงนะครับ <laughs> อ่า พาคุณป้าส้มโอมาปลอบใจเด็กอ้วนนะครับ ผม อ่าป้าส้มโอเอาใจช่วยนะครับ เด็กอ้วนเรานะครับผม <laughs> ผู้เป็นกรณีนะครับ ที่ จิ้มรถเก๋งเขานะครับ ผม ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมนะครับ เอาใจช่วยนะครับ เด็กอ้วนด้วยนะครับ ผม อ่ะตอนเย็นนี้นะครับ จะมีผลไม้ออนไลน์นะครับ ผม <coughs> ครอบครัวเด็กอ้วนนะครับ ผมวันนี้มีผลไม้ออนไลน์นะครับ ผม อ่ะเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เพื่อที่จะสะสมนะครับคะแนนนะครับผม <coughs> ไปหาป้าเลยไป อ้วน ไปหาป้าเลยครับ ถอยเลยคุณป้าถอย ถอย อืม อยู่กับอ้วน <coughs> อ่า จุบป้าหน่อยจุบป้าหน่อย เออ เก่ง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  <coughs> โอ้คุณป้ากินอ้อยไม่หยุดเลย กินไม่หยุดปากเลยนะครับ อ้วนมานี้ไปไหนนะ มาเล่นกับป้าวะไปไหนนะ <coughs> อืม <laughs> ก็เอาใจช่วยเด็กอ้วนด้วยนะครับวันนี้นะครับ โอ้ รถอะไรเสียงดังจังน้อนี่ สิบล้อคนคน โอ้ น่า อะไร สิบล้อขน คนลักกี้ไปไหนน้อไปเที่ยวไหนน้อ ลักกี้ไปเที่ยวไหนน้ออ้วน อ่ะจุบป้าเลยลูกจุบป้าเลย โอ้ ป้าส้มโอมาเอา <coughs> เอากำลังใจมาฝากเด็กอ้วนนะครับ <laughs> โอ้มาปลอบใจเด็กอ้วนนะครับผมเออ เด็กอ้วนดีใจไหมครับ เด็กอ้วนดีใจไหมครับหนู เด็กอ้วนดีใจไหมครับ อ้วนดีใจอ้วนดีใจนะครับ <laughs> คุณป้าส้มโอมาหานี่นี่นี่ไอ้คุณป้าส้มโอ ไปไหน มาเน่มาเน่เลย อืม เล่นกับป้าหน่อย โอ้ยก็จะ ตาก็จะลายแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นี่ ดุกดิกดุกดิกเหลือเกินนี่ นี่ก็ขยับไปเดี๋ยวก็ขยับมา อะไรเยอะ มาเล่นกับป้าไป เดี๋ยวพ่อ ถ่ายหนูก่อน อีกละอีกละอีกละ อีกละดูดูดู ดู ดู ดูความซน <coughs> ดูความซนเด็กอ้วน ดูความดื้อ อ่ะจุ๊บป้าเลยเออ ตรงนี้แหละ <coughs> ตรงนี้แหละ เออ เอา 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 ถอยเลยไปอยู่ป้าเลยไปอยู่กับป้าเออ อยู่กับป้าเลย อืม <coughs> ก็อย่าลืมนะครับเย็นวันนี้นะครับมาเอากำลังใจช่วยเด็กอ้วนนะครับขายผลไม้นะครับเพื่อที่จะสะสมคะแนนนะครับผมจะ อ่าซ่อมรถให้ <coughs> ผู้กรณีนะครับเด็กอ้วนเป็นผู้กรณีนะครับผมจะได้ซ่อมรถให้เขาเนาะนะครับอาทิตย์หน้านะครับผมอาทิตย์หน้านะครับรถเขาก็จะเอาเข้าศูนย์นะครับเพราะว่าไปตามคิวนะครับไปตามคิวโอ้ย แน่ <coughs> โอ้ <laughs> เด็กอ้วนเรานะครับ ก็อ้วนไม่เป็นไรนะครับอ้วนไม่เป็นไรนะครับมือมือของอ้วนไปไปจิ้มรถเขานะครับผมก็เลย <laughs> อ้วนไม่เป็นไรนะครับ อ่าอ้วนไม่ได้อ่ารถชนนะครับอ้วนไปชนรถเองนะครับผม <laughs> อ้วนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจพ่อ <laughs> แค่หนูเอามือไปจิ้มเฉยๆ <laughs> จิ้มยังไงถึงแตกลูก ฮะ จิ้มยังไงครับถึงแตกครับผม โอ้ยเนาะ พ่อก็มืดตึ๊บเลยลูกเอ้ย <coughs> อ่าเอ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 า เอา พ่อก็มืดตึ๊บแล้วลูกเอ้ยจะทำยังไงนี่ <laughs> เอามีทางเดียวแล้วอ้วนเอ้ยขายผลไม้ช่วยพ่อเด้อ <coughs> ก็มืดตึ๊บเลย ไม่รู้จะไปยังไงเนี่ย เอาเอา ขึ้นเออเก่งเลยลูกพ่อ ลูกสาวใครเนาะมาเก่งจังเลยเนี่ยรักป้าอย่างเดียวเลยนี่ รักป้าคนเดียวเลยนี่ ป้าคนเดียวเลยนี่ ป้าคนเดียวเลยเพิ่งตื่นนะครับน้องเพิ่งตื่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวป้าคุณป้าส้มโอไปผูกเดี๋ยวก็นอนก็เด็กก็นอนอีกนะครับผม <laughs> ป้าป้ามานี่ป้า อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวพ่อพาไปลูก <coughs> เล่นกับหลานก่อนแป๊บหนึ่ง เอากำลังใจมาส่งเด็กอ้วนนะครับผม อ่าป้าส้มโอมาเอาเอากำลังใจมาส่งเด็กอ้วน อ่ามานี่มานี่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  โอ้ถอย ถอยมาลูกถอย เอานิ่ง พอ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละลูก อันนี้ ป้าโอยังไม่ไปลูกมายังป้าโอส้มโอมายังไม่ไป มาแน่มาเฮ้ <coughs> กลัวป้าส้มโอหนี นะครับ <laughs> กลัวป้าส้มโอไปผูกที่ป่าก่อน ป้าส้มโอยังไปไปลูกเดี๋ยวพ่อให้เล่นกับเด็กอ้วนก่อน ให้เล่นกับเด็กอ้วนก่อนครับ ให้เล่นกับเด็กอ้วนก่อนครับ <laughs> ให้เล่นกับเด็กอ้วนก่อน ก็อ้วนจะไม่เครียด อยู่กับป้าก่อนจบก่อนจบก่อนลูกจบก่อนเออจบป้าก่อนจบก่อน จบก่อนลูกจบก่อน เออป้าไปไหนมาป้าจะไปไหน ป้าจะไปผูกข้างบนแล้ว ป้าจะไปผูกข้างบนนะอ้วน อ้วนขายผลไม้ดีๆนะเดี๋ยวป้าจะมาช่วยกินวันนี้ เดี๋ยวป้าจะรอกินผลไม้ของอ้วนขายวันนี้ ดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิก ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเผื่อจะได้ดูคลิปของเด็กอ้วนนะครับผมสวัสดีครับ